สวัสดีครับทุกคนวันนี้เล็กก็จะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องการผ่านตม.เข้ามาที่ประเทศออสเตรเลียนะครับณวันที่บันทึกเนี่ยก็คือผมได้เพิ่งเข้ามาที่ประเทศออสเตรเลียที่เมืองเมลเบิร์นนะครับสนามบินเทอร์มารีนเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายนปี 2023 นี่เองนะครับซึ่งหลายๆคนหลังจากได้วีซ่าท่องเที่ยวออสเตรเลียแล้วนะครับก็จะมีความกังวลว่าการจะมาผ่านตม.มันยากหรือเปล่านะครับจะต้องตอบคำถามอะไรบ้างมีคำถามประมาณไหนภาษาอังกฤษไม่เก่งสามารถที่จะผ่านตม.นี้ได้หรือเปล่านะครับแล้วก็มีความเข้มหรือเคร่งไหมหลายๆคนอาจจะกังวลเรื่องนี้ซึ่งตอนแรกผมก็แอบกังวลนิดนึงเหมือนกันเพราะว่า กลัวว่าจะมีปัญหาณจุดนี้ในการเข้าที่จะเข้าเมืองเขามานะครับแต่ว่าปัญหาเหล่านี้หมดไปละเพราะว่าเราไม่ต้องกังวลแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อเข้ามาถึงสนามบินเขานะครับการที่เรามีพาสปอร์ตไทยที่มีเครื่องหมาย e-passport แบบนี้มันสามารถทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะเมื่อเข้ามานะครับเราจะต้องสังเกตทางด้านซ้ายมือมันจะมีคำว่า e-passport self service ก็คือเราสามารถใช้พาสปอร์ตตัวนี้ในการที่จะสแกนนะครับในขั้นตอนแรกมันจะมีเครื่องให้สแกนและก็ตอบคำถามประมาณ 3-4 คำถามนะครับแล้วเราก็จะได้ตัว ticket เขาเรียกว่า Smart Gate Ticket ใบเล็กๆมานะครับ พอเสร็จขั้นตอนนี้เราก็จะเดินมาอีกสักพักหนึ่งมันก็จะมีเครื่องตม.หรือเครื่องผ่านเข้าเมืองโดยที่เราจะต้องใช้ตัว ticket ตัวนั้นแหละในการที่จะหยอด เข้าไปนะครับแล้วก็ ให้เขาถ่ายรูปสแกนหน้าแล้วเราก็สามารถผ่านเข้ามาสู่ประเทศออสเตรเลียได้เลยนะครับซึ่งเราก็จะไม่ต้องเจอกับเจ้าหน้าที่ไม่ต้องพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัดขั้นตอนนั้นได้เลยเราสามารถทำผ่านเครื่องได้หมดเลยนะครับถือว่าง่ายมากๆทีเดียวนะครับหลังจากนั้นพอเข้ามาได้แล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องกรอกแล้วก็เตรียมเพื่อที่จะโชว์ เจ้าหน้าที่ในขั้นต่อไปก็คือ Yellow Card นะครับ Yellow Card Yellow Card ตัวนี้เราไม่ต้องกังวลเช่นเดียวกันเพราะว่าเขามีเตรียมภาษาไทยให้เลยซึ่งอำนวยความสะดวกกับนักท่องเที่ยวไทยนะครับทำให้ เรา ถ้าสมมติเราไม่แน่ใจในคำถามบางครั้งเราอ่านภาษาอังกฤษแล้วเราไม่แน่ใจมันแปลว่าอะไรแต่ว่าเนี่ย ค่อนข้างอำนวยความสะดวกให้กับคนไทยพอสมควรนะครับเราก็ตอบ ตัวนี้ไปได้เลยนะครับแล้วก็ไปรับกระเป๋าแล้วก็สอบถามเจ้าหน้าที่ถึงขั้นตอนต่อไปในการที่จะผ่านตรวจเอกสารตัวนี้แล้วก็ เข้าสู่ประเทศออสเตรเลียอย่างสมบูรณ์นะครับคือหลายๆอย่างมันทำให้เรา ลดความกังวลมันทำให้ process มันง่ายขึ้นสั้นขึ้นสะดวกขึ้นนะครับ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าใครที่กังวลจุดนี้ก็คลายกังวลได้เลย สามารถที่จะ search หาข้อมูลเพิ่มเติมได้เกี่ยวกับการใช้เครื่อง Smart Gate หรือเขาเรียกว่า e-passport self service ตัวนี้นะครับ ซึ่งใช้ง่ายมาก และไอ้ตัวที่บอกว่าจะต้องไปตอบคำถามในเครื่องนั้นน่ะ มันมีโหมดภาษาไทยให้เราเลือกด้วยนะทำให้เราไม่ต้องกังวลเลยว่าเราจะเข้าใจคำถามเขาหรือเปล่า เพราะว่าก็มีภาษาไทยด้วยภาษาอังกฤษด้วยนะครับ มีคำถามอะไรเกี่ยวกับการเข้าเมือง
แล้วก็
เกี่ยวกับการท่องเที่ยวหรือเกี่ยวกับเรื่องการขอวีซ่านะครับ สามารถที่จะสอบถามในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมเองพร้อมที่จะให้คำตอบ ถ้าผมสามารถตอบได้ หรือถ้าผมไม่สามารถตอบได้จะพยายามหาคำตอบแล้วก็ตอบให้กับทุกคนเพื่อจะได้คลายกังวล แล้ว อยากให้มองว่าการมาท่องเที่ยวต่างประเทศ หรือการมาเที่ยวออสเตรเลีย ไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลนะครับ มันเป็นอีกหนึ่ง chapter ของชีวิตที่ทำให้เราเจอประสบการณ์ใหม่ๆ ดังนั้น อย่ากังวลไปเลยนะครับ มีคำถามถามได้เลยนะครับ พร้อมที่จะ แบ่งปัน ความรู้แบ่งปันประสบการณ์ ให้กันนะครับ มีอะไรก็อย่าลืมเม้นต์มาคุยกันได้นะครับ บ๊ายบาย
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you.